โง่คนโง่กินเยอะ
คนเดียวสี่
ก็ไปเรียนดูบ้างวะ โอ้สวัสดีครับคนกับเด็กอายุยี่สิบ
อ๋อ
คนอื่นก็วิ่งหนีกันหมด
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
ปอดด้วย
พี่พี่
แล้วเห็นไหมว่าโนมันเมาไหมพี่ครับไม่เมา
ไม่เมาเลย
แล้วมันแดกเต็มไหมแดกเต็ม
ตัวเองในแก้วสัตว์แก้วเล็กด้วยนะ
กิน
ตบเมื่อกี้ไปไหนเอาวนเลยครับตบเมื่อกี้ไปไหน
เดี๋ยวพี่บีจะออก
เขาไปไหน
ยังติดได้เหลือล้วงคอ
โอเคโอเค
โหนี่เอาเสื้อไปโอ้โห เอ้ยแต่เก๋ความคิดดี ความความความคิดดีความคิดดี
ยายผมนั่งแบบ
เป็นไงพี่เมื่อคืน
เรื่องฟุตบอลก็ฝากด้วย
เกินบรรยายเลยเหรอ
ไปวัดมาเมื่อเช้าไปวัดมาแล้ว
ได้ข่าวเสื้อ
ได้เข้าไปไง อ๋อใครยังไม่ได้เสื้อไง อันนี้รองเท้าใครรองเท้ากัน
เฮ้ยใครชวนนักปั่นจักรยานมาไว้เนี่ยดึกหน่อยไม่ตัน
บินบินเอาธงมาดิเดี๋ยวพี่เก็บไว้ เออเดี๋ยวมันหาย
ไม่เหมือนผมว่าบนเครื่องผมใส่ไวน์สองขวด
เร็วมากเลย
อ๋อนั่นเองคันนี้นั่นเอง
ไม่ได้นอนสักแก ไม่ได้นอนเลย
นอนไม่ได้ ซิริเคห้องซ้ายมันตีไพ่
ใช่เหรอทีมนี้เหรอ สู้เว้ย
เรามาผิดสายแล้วนี่มันเราใส่ในแบบนี่ไม่ถูกต้องพี่นับหมดไม่ไหวไม่ไหวไหวอย่างเงี้ย
ใช่ทีมนี้หรือเปล่า
ใช่ไอ้ที่สองแล้วเนี่ยโอ้โหแรงฟันเลย
เล่นกับใครวะเนี่ย
ไปดู
อะไรฮะไปดูอะไร ไม่รู้หนาวเอง ดูส่วนสูงด้วย โอ้ยคนเป็นหมื่น
วันพอวะสิบบาท เมียผมเองอย่ามายุ่งใครได้ไพ่เลี้ยงแล้ว เออ
กะทิ กะทิปะ
เดี๋ยวคนเดียวอ่ะ
อะไรไม่รู้ออกมาเผาเนี่ย
แดกเลย ไปก่อนเลยไอ้ติม
พี่ก๊อฟโอ้โห
ไอ้ก๊อฟแม่งตื่นด้วยอ่ะ
ตื่นแล้วเหรอพี่
เออพี่ก๊อฟมาเลย
ตื่นแล้วเหรอ
เดินแบบ
มีบ้างเนี่ยไปแก๊งนี้
ก็วันนี้พี่
แก๊งนี้ต้องล่า
แล้วจะน่ากลัวเออใครยังไม่นี่กินไอติมป้าแล้ว
ส่งมาก็ได้ส่งต่อมาทำไมแก๊งนี้ดูแบบเสื่อม
คนน้ำมันมวยแล้วได้กิน
แมงแมงแมงน้ำ
ที ที ที
มันหนักขนาดนั้นเลยไม่กินเลยเลยทั้งวัน
ตบมือให้พี่ติ๊ก พี่ติ๊กเล็กหน่อย มาได้อีกปีนึงฮะสุดยอดพี่ยุ้ยด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะมาได้วันนี้เนี่ย happy ทุกคนเลยนะครับผมนะเรื่องบอลนี่เราไม่ได้เน้นเลยสักอย่าง ทุกปี นะครับมาสนุกเฮฮา แล้วก็ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า เราเราแข็งแกร่งขึ้น มากๆเลยนะครับสำหรับ TCU นะฮะเร็วขึ้นแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะครับวันนี้เรา
เร็วเร็วหรืออะไรพี่
เร็ว
เร็วเร็วใช่ไหมเร็ว
เร็ว นะแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วแล้วสำหรับน้องใหม่ที่ไม่เคยมานะมาปีนี้นะ
ใครยกมือขึ้นบ้าง
ใครใครน้องใหม่
ไม่เคยมาลาวเลย
ได้สัมผัสบรรยากาศลาว
แทนไป
แท้แท้
ลงก่อนเลยสองเดี๋ยวก่อนนะสาม
นะฮะ
นี่เละนี่เละ
รับน้อง
นี่เละ
นะครับ
เหมียวครับเหมียว
นะครับพี่บิ๊ก พี่บิ๊กเขาจะนำทางสว่างให้ที่นี่ นำทางสว่างให้ที่นี่นะครับ ใครใครมีของนะครับ เราถือว่าเป็นของกลางนะฮะ ใช้กันได้ทุกห้อง ใช้กันได้ทุกห้องจะได้เข้าใจไม่ไม่ได้โกรธกัน ไม่ได้โกรธพี่โกรธน้องไม่มี นะครับนะครับเดี๋ยวตบมือให้สามทหารเสือหน่อยนะครับ สุดยอดมาก นะครับ ดูแลน้องๆดีมากนะฮะตลอด
ไอ้ที่นี่เล่นงิ้วเหรอ หน้าขาววะ
เอาละนะครับ เดี๋ยวก่อนพี่พี่ติ๊กจะพูดอะไรสักนิดหนึ่งให้สามคนที่พูดนิดหนึ่งอ่ะ
ไปยืนในเฟรมยืนในเฟรม
พูดดิไม่ได้ยินจริง
อ่ะปีที่แล้วเราพลาดไปสองแมตช์ หวังว่าปีนี้คงจะ ดีขึ้นสักนิดก็ยังดี แค่นี้ก็
แค่นี้ครับปีครับ ปีปี
ก็ วันนี้ก็ ขอเนื้อฝากตัวด้วย
เย้
ใครใครที่บอกว่าจะส่งอะไรพี่ก็จำไว้ด้วย
เราไม่เป็นไรเราเต็มที่ ชีวิตเราเริ่มจากหลังแบบนี้ โอ้โหเมียมึงอะดูแลเลยเมียเมียไม่แขนแต่งอเมียไม่ออกมาเลย
งอไม่ไหนก็ได้แล้ว
เอาลุกขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวแม่งกรึบเข่ากรึบ
เฮ้ยเบียร์หายไอ้สัส
อ๋อโอเค
วันนี้มี
ค่ะ
โอเค
เต็มที่เต็มที่พี่โอ้ย
เอาเสมอกันเด้อเสมอกันเด้อเสมอกันเด้อเสมอรักเสมอ รักเสมอ ครับเสมอครับเสมอสวัสดีครับยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบวิธีการกลับมาก่อนกลับมาก่อนครับวงวงวง
ปาติ๊กเอาผู้เอาผู้
มีติ๊กธงมาเดี๋ยวจะเก็บให้แล้วเดี๋ยวบูมบ้าเราบูมบ้า
อุ้ยสงการสงการ
ยืนหลังเรายืนหลัง
ฝืนเลยเราอ่ะ
ฝืนเลยนะเรา
เฮ้ยพัทยาเขาเล่นมาไหล
ได้ไปจริงหน่อยนะ
เอ้ยบีอัดวิดีโอ
ไอ้ครู What is your profession?
ไม่ให้เขาพูดอะไรเลยพี่
เร็วดิบอกให้ส่งไอ้สัตว์
ฉันจะเลี้ยงทำไมวะ
เออ
ลงแม่ลงแม่เร็ว
ตัดบอลตัดบอลเติ้งเข้า
เข้าก่อนเลย
ตัดบอลหลัง
ตัดบอลไปสองลูก
ลงบานแม่ ดีมากขวามา มองขวา มองขวาเติ้งเรียกบอล
เติ้งเรียกดิเติ้ง
ไป
พักดิพักบอล
ไปไปแม่บานบาน
ต้องเมาเอ้ย
บานแม่ผมไล่ไล่
ได้ได้ได้ละ
เฮ้ยไล่บานแม่
นิดนึงนิดนึงแป๊บนึงรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ออกรอก็หายแล้ว
เฮ้ยเห็นนะไป
นี่ไงตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยไปเลย
ต่อบอล
เอาบอลเนี่ย
ยาวสู้ไม่ได้
เฮ้ยลงล
กลับมา เอาเร็วกว่าด้วย เข้าเข้า เอาใหม่เซตใหม่เซตใหม่ตำแหน่งซ้าย
แล้ว
นาโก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 
ไม่เมา
เอาเบียร์เอาเบียร์มาดิ เร็วมากเลยมาสิบเอ็ดนี่กัปตัน
ขวาว่างว่าเล่นขวา
อันนี้เป็นแอร์โฮสเตส
ไปสจวต
จวดบัตรเลยนะ
โอ้โหไปเลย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 
อ๋อสจวตเยอะเลยอ่ะพี่
ตัดบอลตัดบอลเอาบอลไว้อย่า อย่าบอลยาวอย่าบอลยาวเอาบอลไว้เอาบอลไว้
แค่มี dispatcher สองคน
อ๋อครับ
ให้ไปให้ไปกลางไม่มีบอลเลยกลางกลางเรียกบอล